เมื่อวานนี้วันที่2แล้วก็วันนี้วันที่3ในห้วงที่ผ่านมาการประชุมสภาเนี่ยเป็นการอภิปรายเกี่ยวกับงบประมาณ ปี 2564 ใช่ไหม ทีนี้ หลายคนก็บอกว่าก็โอเคก็ดูไปฝ่ายค้านอภิปรายก็ฟังไป แต่แล้วก็โดดเด่นเป็นข่าวขึ้นค่ะ เมื่อวานนี้โดดเด่นเป็นข่าวขึ้นมามีคนให้ความสนใจเกี่ยวกับการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ ปี 2564 กันเยอะเพราะ มันมีช่วงหนึ่งที่สสของ พรรคประชาธิปัตย์ นายอิสระเสรีวัฒนวุฒิเนี่ยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์กำลังลุกขึ้นอภิปราย และปรากฏว่าเก้าอี้ ที่อยู่ด้านหลังของสสอิสระเนี่ยนะ เก้าอี้ที่อยู่ด้านหลังจู่ๆมันหมุนเองได้ มันหมุนเองได้โดยที่ไม่มีใครอยู่แถวนั้น จนมีความเชื่อว่ารัฐสภาเกียรติกายที่เปิดทำการได้ไม่นานเนี่ย มีผีอยู่ในรัฐสภา เพราะว่าบรรดา คนที่ทำงานในรัฐสภาเนี่ยนะข้าราชการหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าหรือแม่บ้านทำความสะอาดในรัฐสภาเขาบอกว่าตอนเปิดทำการรัฐสภาใหม่ๆเห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีเหลือง อยู่ที่ห้องประชุมสภายามวิกาลด้วย แล้วก็มีการลือกันกระทั่งเมื่อวานนี้มีภาพขณะที่นายอิสระ เสรีวัฒนวุฒิกำลังอภิปรายอยู่ในสภา และเก้าอี้ข้างๆของเขาหมุนเอง โดยที่งงว่าหมุนได้ยังไงอ่ะข่าวนี้ ไปดูกันนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูคลิป แล้วคิดเองว่า มันหมุนเองหรือมันยังไงกันแน่นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม เดี๋ยวดูกันแป๊บเดียวเดี๋ยวหาภาพแป๊บเดียวคือ เมื่อวานเนี้ยไป search หามาแล้วอ่ะนี่เขาบอกช็อกทั้งสภา ช็อกทั้งสภาวินาทีหลอนเก้าอี้หมุนเองทั้งที่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น มันหมุนได้ยังไง งานนี้คนสนใจการอภิปรายในสภาเพราะว่าเก้าอี้มันหมุนเองได้เหมือนกับผีหลอก ท่ามกลางข่าวลือว่ารัฐสภาเกียรติกายแห่งใหม่มีผี มีแม่บ้านเห็นผู้หญิงแต่งชุดสีเหลืองอยู่ในรัฐสภายามวิกาลถึงขนาดเอาผ้ายันมาแปะไว้ในสภากันเลยดังนั้นเหตุการณ์นี้ ว่าเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้นะมันจะขึ้นมาให้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ มันมาไหมเนี่ย จะพยายามหาคลิปที่มันสามารถเปิดดูได้แบบว่าชัดๆจะๆแล้วนะคะแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวดูนิดนึงนะมันจะขึ้นมาไหม
เรามีคน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ อ๋อมันไปติดอันนี้อีกแล้ว แป๊บเดียวนะจ๊ะแป๊บเดียวแป๊บเดียว มันไม่มาสักทีหนึ่ง มันไปติดโฆษณาน่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวนะจ๊ะเพราะจริงๆแต่เดิมตอนเปิดเนี่ยมันเปิดดูได้เลยอ่ะ แหม มันจะมาไหมล่ะมันจะมาไหมล่ะ มันไม่มาสิคลิปนี้คือมันเป็นเก้าอี้หมุนอยู่ด้านหลังของนาย อิสระเสรีวัฒนวุฒิอ่ะดูหน้าหนึ่งไทยรัฐก็แล้วกัน นี่เก้าอี้เนี่ยมันอยู่ข้างหลังนี่เห็นไหมนี่เก้าอี้ เวลาเขาอภิปรายเก้าอี้อยู่ข้างหลัง เนี่ยช็อตแรกเนี่ยมันเก้าอี้มันหันหลังอยู่ ช็อตสองเก้าอี้มันหันข้าง ช็อตสามเก้าอี้มันหันมา นั่นแหละค่ะแล้วก็มีภาพของนายชินวรบุญเกียรติมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย นะ คือเบ็ดเสร็จแล้วเฉลยเก้าอี้นี้มันหมุนได้เพราะคุณชินวรบุญเกียรติสสพรรคประชาธิปัตย์นั่งอยู่ข้างๆเขาเตะให้เก้าอี้มันหันกลับมาก็เท่านั้นเองค่ะหลายคนก็ตื่นเต้นว่าโอ้โหเป็นผีหลอกโดยเฉพาะสื่อมวลชนตอนที่แบบ close ภาพนี้ใกล้ๆอ่ะ เนี่ยเขา close ภาพนี้ใกล้ๆว่าเก้าอี้มันหมุนเองได้เนี่ย เก้าอี้มันหมุนเองได้ตอนแรกเก้าอี้มันหันหลังเสร็จแล้วเก้าอี้มันหันข้างแล้วเก้าอี้ก็หันกลับมาเป็นปกติ งานนี้ก็เลยเฉลยว่า นายชินวรบุญเกียรติสสพรรคประชาธิปัตย์ เฉลยว่าผมเป็นคนหันเก้าอี้กลับมาเอง ไม่ได้เกี่ยวกับผีสภาอะไรไม่เกี่ยวเลยนะคะค่ะ แหม นายชินวรบุญเกียรติรองประธานวิปรัฐบาลแล้วก็เป็นสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ บอกว่าคลิปเก้าอี้หมุนเองอ่ะในขณะที่นายอิสระเสรีวัฒนวุฒิกำลังอภิปรายนั้นน่ะ ไม่ใช่เรื่องผีสภา ผมนี่แหละ เป็นคนหันเก้าอี้มาเอง เพราะผมเห็นว่าเขากำลังอภิปรายและถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยเก้าอี้มันหันหลังเนี่ยคือเก้าอี้ที่อยู่ด้านหลังของสสอิสระเขากำลังอภิปรายอยู่มันดูไม่เรียบร้อยเขาก็เลยปรับให้มันหันหน้ามาก็เท่านั้นเองแต่กลายเป็นข่าวฮือฮากันไปถึงขนาดลงหน้าหนึ่งถึงขนาดลงโลกโซเชียลกันไปขนาดนั้นเลย นายชินวรบอกว่าผมเป็นคนดึงเก้าอี้หมุนให้กลับมาที่เดิมไม่ใช่ปาฏิหาริย์อะไร และมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคือบางคนก็ลือเฮ้ยเก้าอี้สภาหมุนเกี่ยวกับการปรับเก้าอี้รัฐมนตรีป่ะเอาไปพูดซะขนาดนั้น มันเอาไปโยงกันได้ยังไงมันไม่เกี่ยวกันเลยมันไม่เกี่ยว นายชินวรบอกว่าสังคมบ้านเราเนี่ยนะ เราต้องใช้ปัญญาและเหตุผลในการอยู่ร่วมกัน ไม่ใช่เอะอะเชื่อนู่นนี่นั่นกันไปหมดเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็บอกว่ารัฐสภาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว เนี่ยนะคือจะเชื่ออะไรต้องมีเหตุและผลในการเชื่อสรุปแล้วเก้าอี้หมุนได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องผีสภาแต่เป็นเรื่องของ คุณชินวรบุญเกียรติเป็นผู้หมุนเก้าอี้กลับมาให้ก็เท่านั้นเองนะเดี๋ยวดูมันจะขึ้นอีกทีไหมมันจะขึ้นไหม มันก็ไม่ขึ้นมันก็ไม่ขึ้นอ่ะโอเคงั้นไม่เป็นไรกำลังจะเปิดคลิปนะคะ จะเปิดคลิปให้แต่มันเป็นคลิปโฆษณาจะดูคลิปที่เก้าอี้หมุนก็เปิดไม่ได้ไม่เป็นไรขออนุญาตตัดทิ้งไปแต่เอาเป็นว่านะคะก็คงนึกภาพออกนะนี่ตอนที่สสกำลังอภิปรายอยู่ นะเก้าอี้มันหันข้างหลังเห็นไหมเก้าอี้มันหันข้างหลังช็อตแรกเก้าอี้หันหลังเสร็จแล้วเก้าอี้มันหันข้างเสร็จแล้วเก้าอี้ก็หันกลับมาและเป็นภาพนายชินวรบุญเกียรติที่สวมหน้ากากผ้าสีฟ้า เขาเป็นคนหันเก้าอี้เองค่ะไม่ต้องไปฮือฮาค่ะมันเป็นเรื่องที่มีเหตุและผลอย่าไปแบบว่าเฮ้ยทำไมเก้าอี้มันหมุนเองได้ นะมันกลายเป็นเรื่องแบบว่าโอ้ยผีสภาหลอกหลอนกันไปคืองานนี้นะคะ ทำเอานายอิสระเสรีวัฒนวุฒิคนที่กำลังอภิปรายอยู่แล้วก็เก้าอี้ด้านหลังหมุนเนี่ยเขาบอกก็ดีนะ ก็ดี ประชาชนจะได้มาสนใจหรือสื่อมวลชนจะได้มาสนใจการอภิปรายของตนบ้าง ไม่ใช่หันไปมองแต่เก้าอี้แต่เก้าอี้ทำให้คนมาสนใจตนขณะอภิปรายก็ถือว่าดีนะเพราะว่าเรื่องของการอภิปรายก็อยากให้คนที่สนใจว่าการอภิปรายการชี้แจงงบประมาณต่างๆของภาครัฐนั้นเป็นอย่างไรรวมไปถึงฝ่ายค้านอภิปรายจะได้ช่วยกันฟังด้วยมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายอิสระบอกว่าที่ผ่านมาตนไม่เคยเจอสิ่งลี้ลับในสภาเลยแล้วก็ไม่กลัวด้วยแต่ก็ไม่ลบหลู่เพราะว่าเราพิสูจน์ไม่ได้นะคะอันนี้ค่ะอ่ะก็ว่ากันไปอย่างไรก็ตามนะ เรื่องราวของสภาก็ปรากฏว่ามันมีในเรื่องของอะไรอ่ะ แปะผ้ายันน่ะ มีการแปะผ้ายันน่ะนะคะค่ะเดี๋ยวดูกันนิดนึง แปะผ้ายันในรัฐสภา ป้องกันผีหลอกค่ะ หลังจากมีเหตุนะเขาบอกว่าในห้องประชุมรัฐสภาเก้าอี้หมุนเองได้ก็มีคนเอาผ้ายันไปแปะหลังห้องแบบนี้ เอาผ้ายันไปแปะหลังห้องประชุมสภาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ เนี่ยล่ะค่ะ มีการโคลสภาพผ้ายันนะว่าที่สภามีการเอาผ้ายันไปแปะ นะผ้ายันหน้าตาผ้ายันเป็นแบบนี้นะคะหน้าตาผ้ายัน เนี่ยไปแปะที่สภาประมาณนั้น งานนี้ก็เลย มีคนไปถามแม่บ้านสภาเคยเจออะไรบ้างไหมเจอผีหลอกบ้างไหมเป็นยังไงบ้างไหมเจ้าตัวก็แม่บ้านสภาก็บอกว่าอ๋อเคยเจอผู้หญิงใส่เสื้อสีเหลืองมายามวิกาลก็เชื่อว่าที่รัฐสภาแห่งนี้ต้องมีผีแน่ๆเลยอะไรก็ว่ากันไปนะจ๊ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ